สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้เราจะพาทำข้าวแดกงาหรือขนมกระแดกงานะคะ หลายๆคนอาจจะรอคลิปนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะนำข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้แล้วนะคะ มาเทลงครก แล้วก็ตำแบบนี้เลยค่ะ ครกที่บ้านจะเป็นครกใหญ่นะคะ ก็คือสั่งทำมาไว้ตำกระแดกงาโดยเฉพาะเลยค่ะ ระหว่างตำไปนะคะ ก็จะใช้สากจุ่มน้ำไปด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาตำจะได้ไม่ติดสากค่ะ นี่ค่ะ ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ พอตำมาสักพักก็เริ่มละเอียดแล้วนะคะ แต่เราก็ยังใช้สากจุ่มน้ำอยู่นะคะ เพื่อไม่ให้ติดสาก จะตำให้ละเอียดไม่ให้มีที่เป็นเม็ดข้าวเหนียวเหลืออยู่เลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย พอละเอียดดีแล้วที่นี่เราจะใส่งาดำนะคะ เป็นงาคั่วค่ะ ที่คั่วเสร็จแล้วเราเอามาตำนะคะ ระหว่างตำเราก็จะโรยงาไปด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้ติดครกแล้วก็ไม่ให้ติดสาก แล้วก็จะได้หอมงาค่ะ นี่นะคะ เป็นที่มาของข้าวแดกงานะคะ ก็คือใช้สากตำและแดกงาเข้าไปในเนื้อของข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ ตำไปโรยงาไปนะคะ ตัวงานะคะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ เวลาเราคั่วเสร็จนะคะ เราก็เอางามาตำใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อให้งามีความเค็มๆมันๆนะคะ แล้วนำมาตำใส่ข้าวเหนียวแล้วให้ตัวข้าวเหนียวมีความเค็มนิดนึงค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการห่อค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นไส้หวานนะคะ แดกงาใส่ไส้ ตัวของไส้นี่จะเป็นไส้มะพร้าวนะคะ เคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าว แต่วันนี้เราไม่ได้มีวิธีการเคี่ยวมาให้ชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีเวลายังไงเดี๋ยวมีคลิปมาให้ชมแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคลุกงาอีกหนึ่งรอบนะคะ
พี่จะเอาไปวัดนะ
บางคนอาจจะชอบไม่ใส่ไส้ก็ได้เช่นกันนะคะ สามารถปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็คลุกงาได้เลยค่ะ
ก็มี
แต่ที่บ้านจะนิยมใส่ไส้นะคะ พอห่อใส่ไส้เสร็จนะคะ แล้วก็คลุกงาอีกหนึ่งรอบค่ะ ตัวงาที่คลุกนะคะ จะเป็นตัวเดียวกับที่เราใส่ตอนที่ตำข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีความเค็มๆมันๆ ตัวข้าวเหนียวก็จะมีความเค็มนิดนึงนะคะ ตัดกับไส้หวานของมะพร้าวนะคะ เข้ากันมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรหรือเป็นขนมหวานอะไร รอติดตามชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันนะคะ และวันนี้ก็ต้องขอลาไปปั้นข้าวแดกงาต่อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม เออ อืม